สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะวันนี้คุณเทสมีเคสอะไรมาแบ่งปันให้เราได้ฟังกันคะ
เทสมีเคสไตมาแบ่งปันค่ะ
ใช่ อืม
ซึ่งเป็นเคสของสาวใหญ่วัยทำงานอายุ
อืม
สี่สิบแปด ปีแล้วค่ะ
สี่สิบแปดค่ะ
ซึ่งคนนี้ค่ะเขาเป็นลูกค้าประจำเทสคือเขาทานกับเทสมาตั้งแต่ตอนเดือนธันวาปี
ค่ะ
หกสองอะค่ะ
อื
คือเราเจอกันตั้งแต่ธันวาปี
ม
หกสอง
ค่ะ
แต่ว่าข้อเสียของพี่คนนี้คือมีอย่างเดียวเลยคือเขาไม่สามารถคุมอาหารได้
อื
เป็นคนที่แบบ
ม
enjoy eat ตลอดเวลาค่ะ
อืม
คือยิ่งแบบลูกเขาเป็นทหารนะคะ พอลูกเขากลับมาอย่างเงี้ยเขาก็จะต้องไปกินข้าวนอกบ้าน
ค่ะ อ
แล้วก็แบบไม่สามารถคุมอาหารได้เลย
ืม อืม อืม
ซึ่งพอพอมี
ค่ะ ค่ะ
พอมีปัญหาอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยทำให้คือการทานเจลมันก็เลยกลายเป็นแค่การบำรุงแต่ว่า
ค่ะ อื ม
คือสิ่งที่เขาเชื่อมั่นในผลิตภัณฑ์นะคือ
ค่ะ
คือเขาทานนะเขาบอกเทสอย่างเดียวเลยว่า ติ๊กเอ่อเราไม่สนใจผลเลือดนะ คือเหมือนตัวเขาเองเขาไม่สนใจผลเลือดนะแต่แค่ว่าทุกวันนี้สุขภาพร่างกายเขาดีขึ้นจริงๆใช่
อืม อืม แข็งแรงขึ้นใช้ชีวิตประจำวันได้ดีขึ้น
ถูกต้องค่ะ ซึ่งตอนนี้คือเขา
อืม
work from home
อ๋อ
แล้วเขาบอกว่าคือปกติแล้วเนี่ย พอเวลาที่แบบยังไม่เคยทานเจลเนี่ย เขารู้สึกเขาทำงานแล้วเขาเหนื่อยมาก
อ
จนืแบบไม่สามารถทำงานได้เองอะค่ะ
ม
ก็ต้องนอนอย่างเดียวเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่พอหลังจากทานเจลเนี่ย
ค่ะ อืม
คืออาการอย่างเช่นพวกเป็นหวัดง่ายเขาก็ดีขึ้น
ค่ะ อืม
อ่า แล้วอย่างเวลาทำงานเนี่ยเขาก็สามารถนั่งทำงานได้นานๆขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื
ก็เหมือนแบบเหมือนร่างกายเขาดีขึ้นมาเรื่อยๆ
ม ค่ะ
แต่ผลเลือดอะเห็นอยู่แล้ว มันก็ยังไม่ค่อยดีดีขึ้นเท่าไหร่ จนเวลาผ่านมาจนเข้าเดือนที่เจ็ด สิบเก้า วันที่สิบเก้าเดือนเจ็ดเนาะ
ค่ะอืม
เขาส่งผลเลือดมาให้เห็นดู คือช็อกมาก ค่า บี ยู เอ็น อยู่ที่ เก้าสิบเอ็ด แล้วก็ค่า ซี อาร์ อยู่ที่ ห้าจุดสี่สาม egfr อยู่ที่
ค่ะ
แปดจุดห้าสี่
อืม
เดี๋ยวเอาผลเลือด
อันนี้อันนี้คือ
อันนี้คือเดือนเดือนเจ็ด
เดือนเจ็ดอ่ะเดือนเจ็ดอ่ะดูอ่ะดูเดือนเจ็ดก่อน
สิบเก้า วันที่สิบเก้าเดือนเจ็ดอ่า อันนี้เดือนเจ็ดนะคะ
ค่ะ
ซึ่งอันเนี้ยคือก็คือเขาก็ทานเจลแต่คือผลเลือดก็เป็นแบบเนี้ย
อืม ค่ะ
แต่ตัวเขาเองอ่ะเขาบอกว่าไม่เป็นไรเลย เพราะว่าตอนนี้เขาร่างกายแข็งแรงมาก เขายังบอกหมออยู่เลยว่าเขาแข็งแรง แต่คุณหมอบอกว่ามันไม่ไหวแล้วนะ คือต้องฟอกยังไงต้องฟอก
อืมต้องฟอกแล้วอืม
ผลสุดท้ายคือเขาก็ขอลองรอชะลอการฟอกออกไปหมอก็บอกว่าโอเคงั้นก็วางเส้นไว้ก่อนเผื่อเกิดอะไรฉุกเฉินขึ้นมาจะได้แก้ไขทัน
ค่ะ อืม อืม อืม
ผ่านมาสี่เดือน พอเข้าเดือนที่ เออเดี๋ยวนะคะ
ค่ะ
วันที่หกก็คือเดือนล่าสุดมาปัจจุบัน
อืม เดือนสิบสอง
ใช่
ค่ะ
เขาเริ่มคุมอาหารแล้ว แต่ก็ยังทานเจลอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ
ค่า บี ยู เอ็น อยู่ที่ หกสิบสาม
เออ
แล้วก็ค่า ซี อาร์ อยู่ที่ สี่จุดแปดหก แล้วก็ค่า
เออ
egfr ขึ้นมาเป็น เก้าจุดแปดเจ็ด
เออ
ค่ะ ค่ะ
โอ้นี่ขนาดไม่ได้คุมนะคะ
ใช่ไม่ได้คุมเท
ค่ายังมีการเปลี่ยนแปลง
ถูกต้องค่ะเทก็ถามว่าคุณติ๊กว่าเนี่ยหลังตั้งแต่วันที่ตั้งแต่เดือนเจ็ดอะค่ะที่คุณหมอนัดฟอกไตคือเขากลัวมากเขาโทรมาแบบเหมือนจิตตกเลยอะค่ะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
แบบติ๊กเครียดมากเลยจะทำยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยเทก็พยายามปลอบเขาว่าโอเคงั้นงั้นเราเริ่มใหม่
อืม
คุณติ๊กลองคุมอาหารให้เฮดหน่อยคือลองลองดูสักสักครั้งหนึ่งถ้าถ้าคุณติ๊กคุมอาหารได้อย่างเงี้ย
ค่ะ อืม ค่ะ
คือยังไงค่าเลือดมันก็ต้องดีขึ้น
ค่ะ
แล้วเขาก็ลองคุมอาหารแต่ก็คุมได้บ้างหลุดบ้างคุมบ้างหลุดบ้างตามภาษาคนที่แบบเหมือนสนุกกับการกินนะคะ
อืม
แล้วก็อยู่กับครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
อ่าผลสุดท้ายก็คือค่าเลือดดีขึ้นเขาก็โทืรมาคุณเฮดรอดแล้วคือยังไม่ต้องฟอกอะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็ดีใจเฮดก็โอเคค่ะเราก็จะดูแลกันต่อไปคุณติ๊กก็บอกว่า
อ ม อืม อืม อืม
เดี๋ยวติ๊กก็จะพยายามดูแลตัวเองให้ได้มากที่สุดอย่าดุนะเพราะเขาชอบบอกว่าเฮดชอบดุเขาว่าแบบ
ค่ะ
ทำไมถึงไม่คุมอาหารอะไรอย่างเงี้ยเพราะค่าของเสียมันขึ้นไปสูงมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ใช่คือคือเราอ่ะเป็นเขาเรียกว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญเวลาเราเห็นค่าของเสียของลูกค้าแบบนี้เราก็อยากเนาะอยากให้เขาค่าต่างๆดีขึ้นนะคะที่เราบอกไปเนี่ยไม่ใช่ว่าเราเขาเรียกว่าไงเรารักนะที่เราบอกใช่ไหมคะอืม
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ใช่ค่ะใช่ถูกต้องเขาก็โอเคกับกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วเขาคิดว่า
ค่ะ
ในเดือนถัดไปก็น่าจะดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ
อืม ค่ะก็เคสนี้นะคะเป็นกำลังใจนะคะให้คุมอาหารได้นะคะเพราะว่าถ้าคุมได้เนี่ยบอกเลยว่าค่าเลือดจะดีขึ้นกว่านี้อีกแน่นอ่นนะคะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ใช ค่ะใช่ สวัสดี
กดติดตามและกดกระดิ่งเลยค่ะ Please subscribe to see new video.